มามือนี้ หลายคนที่บอกว่าโอกาสของหมอเต็มแพ้ไม่นานนะครับ ไม่มีนักมวยคนใดชนะทุกครั้ง ก็ขอฝากพี่ฝาก เตรียมเตรียมเลยนะครับ ขบวนแรก นะครับขบวนแรกมัชชาคนจนหรือสกยอ คำตาแท่นบุญจันทร์ การพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า นี่สถิตอยู่ในสากลพิภพแห่งนี้ นี่คือเปิดปฐมฤกษ์ เอาฤกษ์เอาชัย นี่คือกองคารวะคนจนแดดฮ้อนปานใด นางสะอิงถวายศีลก็บ่ได้ย่อท้อต่อความยากลำบาก เพราะฉันคือตัวแทนคนป สี่ คำตาแกบุญจันทร์เป็นคนชาวไร่ชาวนาไม่มีค่า พี่น้องครับ มงคล มีการไหวคู่แล้วจัง ที่แม่งตีกันโศกกันได้ แต่ว่าเขาอยู่ในกรอบกติกา พี่น้องที่รักและเคารพครับ มื้อนี้ต้องขอขอบคุณสื่อ บ่ว่าจะเป็นช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้า ไม่ว่าจะเป็นเอทีวี พี่น้องชาวนาเอาวะครับ เข้าตันละสองหมื่นปีละสามเทือเอาไหมครับพี่น้อง พี่น้องทำไม คนที่ทำนาให้คนกินทั้งประเทศ ต้องเป็นหนี้เป็นสิน ทำไม คนที่ทำไร่ คนที่ทำนาปลูกใจลูกนโยบายของเขา กาบ้องราคาขอประกาศยืนยันชัดเจนว่า เขาที่มาหานี้มาให้พี่น้องประชาชน แต่เรา แซ่บกว่าเขาเวียดนาม แต่ว่าเขาเสียโอกาสครับ เพราะเป็นภูมิใจไทยบ่ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พรรค เราพรรคไหนครับพรรคภูมิใจไทย ก็บ่เป็นเพราะว่าฝีมือของรอง